ทาน L-Carnitine ก่อนทำงานกับก่อนออกกำลังกายต่างกันยังไง วันนี้ผมมีคำตอบครับ ซึ่งผมก็ทดลองทาน L-Carnitine ก่อนทำงานนะครับผมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับผม พอผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะร่างกายจะรู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นนะครับผมแล้วก็อ่ามันจะรู้สึกทำงานได้เรื่อยๆนะครับผมซึ่งที่ทำงานผมก็ต้องใช้แรงแล้วก็เดินตลอดเวลานะครับผมแล้วก็ข้อเสียนะมันจะทำให้เหงื่อเราออกง่ายนิดนึงนะครับผมเหงื่อมันจะซึมออกนิดๆแหละนะเวลาทำงานหนักๆนะครับผม ก็แค่นี้แหละนะซึ่งหลังจากบ่ายสามไปมันก็ไม่มีผลอะไรแล้วนะครับผมก็ปกตินะร่างกายมันแค่รู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นนะครับผมส่วนเราทาน L-Carnitine แล้วออกกำลังกายนะผมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะอ๋อมันก็จะทำให้เราออกกำลังกายได้นานขึ้นนะครับผมแล้วก็เหนื่อยยากขึ้นนะแล้วก็แบบช่วยเผาผลาญนะครับผม เออนี่นะฮะอันนี้ผมก็มาออกกำลังกายนะคือเหงื่อชุ่มเลยนะผมวันนี้ก็ทานมาแล้วนะครับผม ก็มันจะเอ่อยังไงอะ มันจะเปลี่ยนไขมันมาเป็น พลังงานแทนนะครับผมทำให้เราออกกำลังกายได้นานขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมผมก็ทานวันละหนึ่งเม็ดนะครับผมก่อนออกกำลังกายนะ พยายาม ทานเช้าหนึ่งเม็ดนะผมถ้าเกิดออกกำลังกายตอนเย็นอีกก็ทานอีกหนึ่งเม็ดนะครับผมโอเคใครสนใจก็ ผมจะปักตะกร้าไว้ด้านล่างนะครับผมหรือในตะกร้าหน้าช่องก็แล้วกันนะครับผมโอเคฮะ